สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสกูตเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Honda Click Series หนึ่งสองห้า ไอ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถจักรยานยนต์ออโตเมติกที่ได้รับความนิยมสูงมากในประเทศไทย และในหลายประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะขึ้นชื่อเรื่องความประหยัด ความทนทานและดีไซน์ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ มาดูกันว่ารุ่นใหม่นี้จะมีอะไรที่พัฒนาและน่าสนใจกว่ารุ่นก่อนๆบ้างเริ่มต้นกันที่ดีไซน์ภายนอก Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเส้นสายการออกแบบที่ดูโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเดิม ไฟหน้าและไฟท้ายเป็นแบบ Full แอล อี ดี ดีไซน์ทันสมัยส่องสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวบอดี้มีความเพรียวบางโครงสร้างถูกปรับปรุงให้ดูแข็งแรงแต่ยังคงความคล่องตัวสำหรับการขับขี่ในเมือง มีให้เลือกหลายเฉดสีทั้งโทนสดใสและโทนเรียบหรู เช่นสีแดงเมทัลลิกสีน้ำเงินเข้มสีดำด้านและสีขาวมุกนอกจากนี้ล้อแม็กขนาด สิบสี่ นิ้วลายใหม่ยังเพิ่มความดุดันและสไตล์ที่ลงตัวกับคนรุ่นใหม่ มาดูในด้านสมรรถนะ Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ ใช้เครื่องยนต์ อี เอส พี บวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แบบ สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันและการตอบสนองที่รวดเร็ว ขับขี่ในเมืองคล่องตัวมากอัตราเร่งทำได้ดีพอสมควรสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างมั่นใจ พร้อมระบบฉีดเชื้อเพลิง พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการจ่ายน้ำมันและทำให้เครื่องยนต์สะอาด ทนทานระบบ Idling Stop ยังมีให้ใช้งานช่วยประหยัดน้ำมันขณะจอดติดไฟแดง ลดการสิ้นเปลืองโดยไม่จำเป็นและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบเบรกมาพร้อมดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลังที่ออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยในการหยุดรถทุกสภาพการขับขี่ ด้านช่วงล่างให้ความนุ่มนวลแต่มั่นคงเวลาเข้าโค้งหรือวิ่งบนถนนครุขระภายในหรือในมุมมองของผู้ขับขี่ Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ ยังคงเน้นความสะดวกสบายคอนโซลหน้าติดตั้งหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงผลทั้งความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและสัญญาณเตือนต่างๆอย่างชัดเจนช่องเก็บของใต้เบาะมีขนาดใหญ่พอที่จะใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบหรือของใช้ในชีวิตประจำวันได้ และยังมีช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี สำหรับชาร์จสมาร์ทโฟนเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับคนที่ต้องเดินทางบ่อยเบาะนั่งออกแบบให้มีความสูงพอเหมาะ ใช้งานง่ายทั้งผู้ชายและผู้หญิง ตัวเบาะนุ่มรองรับการนั่งระยะยาวโดยไม่เมื่อยล้า จุดเด่นหรือ Unique Selling Point ของ Honda Click หนึ่งสองห้า i คือการเป็นรถสกูตเตอร์ที่รวมเอาความสปอร์ตและความประหยัดเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ทันสมัยขับขี่ง่ายน้ำหนักเบาคล่องตัวสูงเหมาะกับการใช้งานในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น อีกทั้งยังมีระบบ Idling Stop ที่ช่วยประหยัดน้ำมันได้มาก และการบำรุงรักษาที่ง่ายไม่ซับซ้อนทำให้เป็นตัวเลือกยอดนิยมของทั้งวัยรุ่น วัยทำงานและแม้แต่ผู้สูงอายุที่ต้องการความสะดวก Honda เองยังใส่ใจในรายละเอียดเรื่องความปลอดภัย ทั้งระบบไฟเลดรอบคันที่สว่างชัดเจนเบรกที่มั่นใจและช่วงล่างที่ปรับปรุงมาให้รองรับการขับขี่หลากหลายสภาพถนนได้อย่างดีเยี่ยม ราคาเปิดตัวของ Honda Click หนึ่งสองห้า i รุ่นปี สองพันยี่สิบหก อยู่ในช่วงประมาณ ห้าหมื่นสามพัน ถึง ห้าหมื่นหกพัน บาทแล้วแต่สีและรุ่นย่อยถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งคุณภาพความทนทานและเทคโนโลยีที่อัดแน่นในรถคันเล็กๆคันนี้ และยังมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ไม่สูง ทำให้เป็นการลงทุนที่ดีสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานในชีวิตประจำวัน สรุปโดยรวมแล้ว Honda Click Series หนึ่งสองห้า i ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษามาตรฐานความเป็นผู้นำในตลาดสกูตเตอร์คลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการผสมผสานดีไซน์ที่ดูทันสมัย สมรรถนะที่คล่องตัวความประหยัดน้ำมันและความสะดวกสบายสำหรับผู้ขับขี่ และยังมีฟีเจอร์ใหม่ๆที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองได้อย่างลงตัว ถ้าคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์ที่ใช้งานง่าย ดีไซน์สวยขี่สนุกประหยัดและราคาคุ้มค่ารุ่นนี้ถือเป็นคำตอบที่น่าสนใจที่สุดรุ่นหนึ่งในปี สองพันยี่สิบหก เลยทีเดียว